อันนี้ก็หยุดดราม่านะคะ อันนี้คนที่มาขอความช่วยเหลือเรานะคะ บางคนชอบพูดว่าคนนั้นคนนี้มาขอความช่วยเหลือไม่หยุดเลยนะคะ พี่น้องลำบาก คนนู้นลำบาก คนนี้ลำบาก คนลำบากมาขอความช่วยเหลือเรานะคะ หยุดดราม่านะคะ เพราะอะไร ก็ไม่ต้องช่วยสิคะ แค่นั้นเอง แค่คุณไม่ช่วยคุณก็ไม่เดือดร้อน บางคนบอกว่าไม่ช่วยไม่ได้ ไม่ช่วยไม่ได้ เพราะเขาไม่มีจะกินนะคะ อันนี้ครูด่าแล้วนะ ครูเคยด่านักเรียนครูไปแล้วนะคะ คือไม่ช่วยไม่ได้คืออะไรนะคะจำไว้นะคะ เขาไม่มีคุณวันนี้คุณตาย เขาก็อยู่ได้ จำไว้นะคะ คุณตายอีกสิบรอบเขาก็อยู่ได้นะคะ คุณมันสำคัญตัวคุณผิดเองนะคะ ว่าคุณต้องช่วยเขา ถ้าเขาไม่ไม่ช่วยเขาจะอยู่ไม่ได้ ไม่จริงค่ะนะคะ บอกเลยว่าอย่าสำคัญตัวเองผิด ไม่มีใครอยู่บนโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็อยู่ได้ จำไว้นะคะ ไม่มีใครอยู่ในในกับคุณแล้ว คุณก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ อันนี้เรียนรู้มาจากครอบครัวเองเลยสมัยก่อนนะคะ เหมือนแม่เนี่ยเป็นคนในบ้านใช่ไหมคะ แม่ทำกับข้าว แม่ทำงานบ้าน แม่ดูแลลูกนะคะ วันหนึ่งแม่ออกไปก่อน ก็ยังอยู่กันได้อะวันที่ไม่มีแม่ มีคนอื่นอยู่บ้านอะเอาเอกก็เหมือนตัวเอกเองก็เป็นพี่หลักในบ้านเนาะ เอกก็ออกไปทำงานต่อไป เอกก็ไปทำงาน อ่ะไม่มีคนอยู่ ไม่มีผู้หญิงอยู่ในบ้านช่วยทำงานบ้านทำยังไงกัน ก็อยู่กันได้นะคะ จนวันหนึ่งอะค่ะ ตอนเอกทำธุรกิจขึ้นมา เออพี่ชายเอกก็มีแฟนมีอะไรหมดก็คือตอนช่วงนั้นหวัดนกเนาะหวัดนกบ้านเอกก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่ได้ บ้านเอกทำฟาร์มไก่นะคะ เลี้ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็เอาพี่ชายน้องชายน้องพี่สะใภ้น้องสะใภ้มาอยู่กับเอกมาทำผมนะคะ ที่ศรีราชา ทั้งบ้านอะค่ะ มีแต่ป๊ากับพี่ชายอยู่นะคะ เออทุกคนมาอยู่ที่เอกที่ศรีราชาหมดเลย บ้านหลังนั้นก็ยังอยู่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ใครจะจากไปมันก็อยู่ของมันได้เหมือนเดิม ไม่มีใครตาย เพราะใครจากไปเด็ดขาดนะคะจำไว้นะคะ หยุดดราม่าให้ใครจะมาขอความช่วยเหลือจากเรา เราเองนะคะที่อยากให้เอง เราเองใช่ไหมที่ไม่สบายใจเอง เพราะเราเป็นคนมีกรรม คิดอย่างนี้นะคะ เพราะเราเป็นคนมีกรรมนะคะ ถ้าคนมันมีบุญมันต้องคิดได้นะคะเขาก็มีมือเหมือนเรา เขาก็มีขาเหมือนเรา เขาก็มีปากเหมือนเรา เขาก็มีทุกอย่างเหมือนเรา ทำไมเขาหากินเองไม่ได้นะคะ อาชีพมันมีร้อยแปดพันเก้านะคะ ถ้าคุณยังขยับเนื้อขยับตัวได้ มันมีอาชีพเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เอกเคยทำนะ เออ อะไรนะ ใส่หลอดไฟ ทำอะไรที่มันอยู่บ้านมันก็ทำได้นะคะ อาชีพอะไรก็ทำได้ทั้งนั้น ถ้าอยากจะทำงานนะคะ ถ้าคุณไม่อยากทำงาน อาชีพใดๆก็ไม่มีในโลกใบนี้ บางคนบอกตกงาน ตกงานมันเป็นไปได้เหรอ นะคะ เพราะงานมันมีเยอะมาก ถ้าคุณไม่เลือกนะคะ เอบอกแล้วบ้านเอเนี่ยหลายหลังมากนะคะ ตกงานเรามาทำงานบ้านไหม ก็ไม่ทำนะคะ ตกงานให้มารับทำงานที่ต้องใช้แรงงานก็ไม่ทำ คือไม่ทำอะไรที่มันไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่าเหนื่อยอะไรไม่ทำทั้งนั้นนะคะ ก็ให้มันอดอยากกันต่อไป ให้มันลำบากกันต่อไป จำไว้นะคะ ถ้าคุณได้ทำงานหนึ่งที่นะคะ คุณทำงานถูกใจเขานะคะ เขาอาจจะให้โอกาสคุณอย่างอื่นอีกนะคะ อันนี้ก็คือเอกก็เคยได้รับโอกาสอย่างนั้นมามาแล้วนะคะ ไปของานเขาทำเขาไม่ให้เงินเดือนด้วยนะ เขาบอกให้ที่อยู่ที่กินเขาเรายังมีโอกาสนะคะ สุดท้ายพอเราทำงานเขาเต็มที่เขาก็ให้เงินเดือนอะค่ะเอาง่ายๆนะคะไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากเอาเปรียบคนอื่นนะคะแต่เขาอยากรู้ว่าคุณทำงานจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ก็หยุดดราม่าที่คนจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณเพราะคุณเองนะคะที่เป็นคนอยากให้นะคะหยุดได้แล้วค่ะ